แค่ขยะชิ้นเล็กๆทำร้ายสัตว์ทะเลมากกว่าที่คิด และนี่คือ 6 ดีไซน์จากพลาสติกที่ทำร้ายสัตว์ทะเล อันแรก ดีไซน์จากถุงพลาสติกที่เข้าไปเกี่ยวพันตัว กับที่เปิดขวด Manta Ray ที่ผลิตจากถุงพลาสติกใช้แล้ว ช่วยลดขยะเล็ดรอดลงทะเล 2. ดีไซน์จากขยะพลาสติกที่กินเข้าไปเป็นอาหาร กับจานรองแก้วดีไซน์เต่าทะเล วัสดุจากถุงพลาสติก ขวดพลาสติก และซากแหอวนทะเล ซึ่งจะมีดีไซน์เต่ามะเฟืองให้เลือกด้วยนะ 4. ดีไซน์จากขยะจำนวนมากที่ลอยในทะเล กับกล่องเก็บของวาฬทะเล ที่ตัววาฬผลิตจากฝาขวด และตัวกล่องผลิตจากแกลลอน ที่จะช่วยเตือนใจให้เราเก็บของให้เป็นที่ 5. อุณหภูมิจากภาวะโลกเดือดทำให้จำนวนเพนกวินน้อยลง และนี่คือที่เก็บสบู่เพนกวิน วัสดุจากขวดน้ำใช้แล้ว และซากแหอวน ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนจากการผลิตใหม่ได้ และนอกจากนี้อุณหภูมิที่สูงขึ้น ก็ยังทำให้ปะการังฟอกขาวอีกด้วย และนี่ก็คือแก้วมาดีไซน์ปะการังสองสี ที่สีแดงจะแทนปะการังที่ยังมีชีวิต และสีขาวคือปะการังที่กำลังจะตาย และทั้งหมดนี้ทุกคนก็มีส่วนช่วยได้เหมือนกันนะ เพียงแค่ส่งขยะพลาสติกใช้แล้วมาให้ Qualy Circular แค่นี้ก็จะเปลี่ยนขยะที่ทำร้ายทะเล ให้กลายเป็นของใช้ช่วยทะเลได้เพราะ